สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลาสูตรนี้ไม่ใช้น้ำมันในการทอดเป็นสูตรของร้านเจ้ยุ้ยแจกสูตรให้ทุกคนนำไปทำกินทำขายแจ็คก็เลยมาลองทำดูครับ วันนี้แจ็คใช้เป็นหมูสามชั้น1กิโลครึ่งนะครับให้เรานำมาเลาะเอาหนังออก แล้วให้เราหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับอย่าเล็กจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวเวลาทอดเนี่ยหมูจะหดตัวอีกครับเลาะหนังออกหมดแล้วนะครับนำไปชั่งน้ำหนักเหลือ1กิโล3ขีดทีนี้ก็ให้เราตั้งกระทะครับอย่าเพิ่งจุดไฟใส่หมูที่เราหั่นไว้ลงไปให้หมดครับ แล้วเทน้ำเปล่าตามลงไป แค่นี้พอครับ จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง เราจะคนไปเรื่อยๆนะครับรอจนกว่าน้ำจะแห้ง ปริมาณของน้ำก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ระหว่างนี้ก็ให้เรามาทำซอสน้ำปลาไว้คลุกหมูครับส่วนผสมก็ง่ายๆครับน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะครึ่งน้ำปลาทิพรส3ช้อนโต๊ะครึ่ง ผงชูรสครึ่งช้อนชา คนให้น้ำตาลละลายครับพอละลายเข้ากันแบบนี้ก็พอแล้วครับ ตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้วนะครับนี่ครับจะเห็นว่าตอนนี้น้ำมันของหมูเนี่ยออกมาแทนที่ ให้เราคนต่อไปเรื่อยๆขั้นตอนนี้อย่าลืมนะครับให้เราใช้แค่ไฟกลางอย่าเผลอใช้ไฟแรงครับ ตอนนี้น้ำมันก็ออกมาเยอะแล้วนะครับสามารถตักเก็บไว้ใช้ได้ นี่ครับเอาไว้ทำกับข้าวได้ นี่ครับพอได้สีที่พอใจแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปได้เลย ราดลงไปเลยนะครับน้ำปลาที่เราทำไว้ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แค่นี้ก็ฉ่ำเงาน่ากินแล้วเนี่ย <laughs> กลิ่นหอมมากๆครับ โอเคแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับปิดแก๊สได้เลย จัดลงจานเสร็จเรียบร้อยชิมได้เลยครับ กลิ่นหอมมาก นี่ โอ้โหสามชั้น นี่ครับ ชัดๆเลย ชิมครับ อร่อยครับหมูนุ่มรสชาติจะเค็มนำหวานตามกลมกล่อมทานกับข้าวเหนียวเนี่ยแจ่มเลยครับทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับทำไม่ยากสูตรนี้แถมได้น้ำมันกลับมาใช้อีกวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ